สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบางกอกโกนะคะ พบกับช่วงมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงภาพรวมของปี สองห้าหกแปด ค่ะสำหรับชาวเลขหนึ่งนะคะ ชาวเลขหนึ่งก็คือคนเกิดวันที่หนึ่ง สิบ สิบเก้า และก็ยี่สิบแปดของทุกเดือนเลยนะคะ ชาวเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ อาจารย์จะทำนายทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ เป็นภาพรวมของปี สองห้าหกแปด พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดวงชาวเลขหนึ่งนะคะ ด้านการงานเนี่ยต้องถือว่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นได้ทำอะไรใหม่ๆคนทำงานประจำอยู่อาจจะต้องย้ายย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานไปรับผิดชอบงานด้านอื่นๆที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนนะคะ หรือไม่คุณอาจจะอยากจะลาออกจากงาน แล้วมาเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวทำงานอิสระก็เป็นไปได้ด้วยค่ะ และถามว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วดีไหมเนี่ยนะคะ มีโอกาสเป็นไปในด้านที่ดี แต่มันอาจจะยังดีไม่สุดนะคะ ในปี สองห้าหกแปด นี้เนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วกัน แต่มันจะไปดีในอีกปีข้างหน้านะคะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ติดขัดอะไร คนที่มีเจ้านาย คนที่เป็นลูกน้องบริวารแล้วมีเจ้านายเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีเจ้านายเป็นคนดุดุร้ายๆ ขี้โกรธ ขี้โมโหเจ้าอารมณ์ คนเหล่านั้นแหละเหมาะกับคุณ ชาวเลขหนึ่งเนี่ยไม่เหมาะที่จะมีเจ้านายที่แบบใจดีปากหวานอะไรแบบนี้นะคะ อันนั้นอยู่กันไม่ค่อยได้ ไม่นำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้ ส่วนคนที่ค้าขายนะคะ ธุรกิจการค้าไม่ว่าประเภทใดก็ตามเนี่ย มันมีโอกาสติดขัดได้บ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่เป็นอย่างใจ หรือไม่ก็มันอาจจะต้องลากยาวหน่อยนะคะ มันถึงจะดีเพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจหรือว่าเอ่อให้คนอื่นเนี่ยทำงานให้คนอื่นไปก่อน หรือให้คนอื่นติดหนี้เราก่อน วางเครดิตเอาไว้แล้วเราค่อยเก็บเงินทีหลังเนี่ยนะคะ อันนี้อาจจะต้องดูแลตรวจสอบให้ดีๆหน่อย ไม่สามารถให้ได้ทุกเจ้านะคะ เพราะคุณมีดวงเหมือนกันว่ามีรูรั่วทางด้านการเงิน มีโอกาสที่วางไปสิบเจ้าอาจจะได้มาแค่สักหกเจ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถึงจะดีนะคะ ดังนั้นมันก็เลยต่อเนื่องมาที่การเงิน การเงินของชาวเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ มันเป็นประเภททำมากได้มากทำน้อยได้น้อย แต่ทำมากก็ไม่ได้แปลว่าได้ทั้งหมดด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ตามเนี่ย มันมีโอกาสได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันขาดไปนิดนึง สำหรับคนที่รับเงินเดือนประจำอยู่ มันก็ ได้เงินตามนั้นละค่ะ ตามที่คุณจะได้แต่ไม่มีโอกาสพิเศษ ไม่มีรายได้พิเศษหรือเงินพิเศษใดๆ ยกเว้นว่าคุณลุกขึ้นมาหาอาชีพพิเศษเสริมเอง อันนั้นน่ะถึงจะได้นะคะ ส่วนคนที่ค้าขายหรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จากเดิมที่คิดว่าตัวเองเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าจะต้องได้เต็มสิบเต็มร้อยนะคะ ก็อาจจะได้แค่ เจ็ดสิบแปดสิบมากที่สุดก็เก้าสิบนะคะ อย่างไรก็จะไม่เต็ม ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังด้วย และมีดวงเสียเงินเหมือนกัน มีดวงเสียเงินให้กับลูกหลานบริวารในครอบครัวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการงานและการเงินเนี่ยภาพรวมถือว่าไปในด้านที่ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความรักของชาวเลขหนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะห่างเหินเมินเฉยกับคู่ครองคนรักสำหรับคนที่มีคู่แต่งงานอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องแยกบ้านมาอยู่คนเดียว หรือต้องไปทำงานไกลๆ ต้องใช้เวลาส่วนตัวใช้ชีวิตส่วนตัวมากกว่าอยู่ร่วมกันกับครอบครัวค่ะ ก็อาจจะรู้สึกว้าเหว่ได้บ้างเหมือนกัน ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยแนะนำว่าควรโสดต่อไปไม่แนะนำให้มีแฟนในปีนี้นะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมันไม่เจอคนดีๆที่จะรักใคร่หวังดีปรารถนาดีอย่างจริงใจกับเรานะคะ ดังนั้นโสดไปก่อน โสดแล้วจะสุขนะคะ ไม่ไม่แนะนำเลยทีเดียวสำหรับการที่จะมีแฟน และสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ อย่าเพิ่งเสียเงินลงทุนอะไรกับเขาเพศตรงข้ามสำหรับคุณในปีนี้โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องผูกพันกับเราในทางความรักในทางชู้สาวเนี่ยนะคะ อาจจะนำพาเรื่องของการเสียเงินและเสียใจมาให้ด้วยค่ะ อาจารย์ขอเตือนเอาไว้ก่อนนะคะ ทางด้านสุขภาพ สุขภาพของชาวเลขหนึ่งก็เป็นไปในด้านที่ดีนะคะ ยกเว้นคนที่เป็นพวกประเภทความดันโลหิตไม่ว่าสูงหรือต่ำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะอาจจะต้องหาหมอกินยาปรับยาเปลี่ยนยาอะไรเหล่านี้ค่ะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรร้ายแรง แต่ก็จำเป็นจะต้องไปหาหมอให้ทุกนัดทุกนั่นแล้วกันนะคะ อย่าอย่าผิดพลาดแล้วกัน เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะแบบอันยาอันนี้ไม่สามารถคุมได้ต้องเปลี่ยนยาใหม่นะคะ อย่างไรก็ตามอยู่ใกล้ชิดกับแพทย์จะดีที่สุด ส่วนเรื่องอุบัติเหตุใดๆเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเลย แต่จำเป็นจะต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับชาวเลขหนึ่งที่เกิดในเดือนกันยายน อาจจะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนเดือนอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะ ทางด้านโชคลาภ โชคลาภของชาวเลขหนึ่งจะเป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ทำงานแล้วอาจจะได้รับถ้วยรางวัล มีคนเชิญให้ไปรับรางวัล คนดี สีแผ่นดินหรือว่าศิษย์เก่าดีเด่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะหรือว่าคุณทำงานที่จำเป็นจะต้องเอ่อพิชิตคุณวุฒิอะไรเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นถือเป็นโชคลาภที่ดีค่ะแต่ก็ไม่แนะนำในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอ่อประเภทเสี่ยงลอตเตอรี่อะไรเหล่านี้นะคะเล็กๆน้อยๆพอได้พอเป็นกำลังใจนะคะแต่อย่าทุ่มทุนสร้างเพราะปีนี้ดวงโชคลาภฟลุกๆแบบนั้นไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักอันนี้รวมไปถึงคนที่เล่นหุ้นด้วยนะคะใครที่เล่นหุ้นอยู่เนี่ยนะคะเก็งกำไรในหุ้นเก็งกำไรในทองคำนะคะอันนี้ต้องเพลาเพลามือลงบ้างอย่ามั่นอกมั่นใจมากนักนะคะถ้ามีอยู่แล้วเก็บไว้แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าทุ่มทุนสร้างในการเก็งกำไรใหม่ๆก็แล้วกันสำหรับปีสองห้าหกแปดนี้ไม่ดีสำหรับชาวเลขหนึ่งสักเท่าไหร่นะคะอาจารย์อยากจะแนะนำให้ไปทำบุญบ้างดีกว่าชาวเลขหนึ่งเนี่ยนะคะในปีสองห้าหกแปดนี้เนี่ยแนะนำให้ทำอะไรที่เกี่ยวกับของสวยงามของสวยงามโดยเฉพาะของที่มีความสูงส่งอะนะคะอย่างเช่นติดเพชรยอดพระธาตุอะไรเหล่านี้นะคะสิ่งที่ทำแล้วเกี่ยวกับของสวยงามที่เป็นเครื่องประดับเพชรพลอยแล้วก็ถวายเกี่ยวกับพระพุทธรูปพระปรางปราสาทพระธาตุอะไรเหล่านี้จะเสริมดวงชาวเลขหนึ่งได้มากอีกด้วยค่ะนะคะเอาละค่ะเป็นภาพรวมคร่าวๆของปีสองห้าหกแปดสำหรับชาวเลขหนึ่งนะคะย้ำอีกทีคือคนเกิดวันที่หนึ่ง สิบ สิบเก้า และก็ยี่สิบแปดค่ะนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ